จากเรื่องราวประเด็นร้อนนะครับที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิทีนี้เราจะไปประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งครับ เป็นเรื่องราวของความเชื่อ แล้วก็แน่นอนนะครับ เรื่องราวของคำชะโนดเรื่องราวของหวยเรื่องราวของการสักการะไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกกายเรานี้ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวเอเชียนะครับไม่ได้เป็นเฉพาะชาวไทยเรานะครับความเชื่ออย่างนี้เป็นวิถีของเอเชียครับไม่ว่าจะเป็นจีนนะฮะหรือว่าจะเป็นไต้หวัน เกาหลีแม้แต่สิงคโปร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในอาเซียนนะครับก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะคนไทยเราก็เป็นอีกหนึ่งประเทศครับเพราะไทยเรานี้พื้นฐานจากการนับถือผีจากนับถือผีมานับถือพราหมณ์จากพราหมณ์มาเป็นพุทธนะครับตอนนี้เราก็เลยนำ3อย่างนี้มารวมเข้าเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยเราก็คือเชื่อนะครับทั้งเรื่องผีเรื่องพราหมณ์แล้วก็เรื่องพุทธไปพร้อมๆกันครับ อย่างเช่นแต่ว่าขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะตามมาก็คือเรื่องราวของ ความ การหากินกับความศรัทธาของพี่น้องประชาชนครับนะฮะ ก็เลยทำให้กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาทีนี้ครับเรื่องของทางด้านคำชะโนดครับ ชาวบ้านแฉคำชะโนดถูกรุมถึงผลประโยชน์เละเทะทั้งยัดเงินลัดคิวแล้วก็งุบงิบกินกันเองว่างั้นครับโอ้ยครับผม มีการลัดหัวคิวด้วย นะฮะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบข่าวนี้กันจากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับเรื่องราวว่าเป็นอย่างไรครับนะฮะ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าชาวบ้านโนนเมืองหมู่ 11 ตำบล บ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับได้มีการเข้ายื่นหนังสือต่อ นายกองตรีณัฐเดชมุลาลีนะครับคนนี้ก็เป็นนายอำเภอบ้านดุงตามรูปนี้ครับเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของชาวบ้านโนนเมืองเพื่อตั้ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของเกาะคำชะโนดกลับคืนมาโดยหนังสือระบุข้อเรียกร้อง 4 ข้อประกอบไปด้วยนะครับ เราไปดูนะฮะ ประกอบไปด้วยก็คือ 1. สิทธิชุมชนขั้นพื้นฐานของพลเมืองที่จะพึงมี นะครับ ข้อเรียกร้องโอ้โหนี่ภาษาของชาวบ้านไม่ใช่ระดับธรรมดานะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางด้านสื่อเขาก็บอกว่า ตอนนี้ทางด้านคำชะโนดนี่ตอนนี้เละทุ่มเป๊ะครับแหล่งท่องเที่ยวถูกชาวบ้านแฉแหลกครับกรรมการบริหารมีแต่คนของรัฐกำนันผู้ใหญ่บ้านแบ่งปันส่วนผลประโยชน์กันเองครับทั้งค่าวางแผงขายลอตเตอรี่ค่าจอดรถค่าพราหมณ์พาทำพิธีนะครับอื่นๆอีกมากมายซ้ำรถบัสรถยนต์ก็มีการยัดเงินแลกลัดคิวได้ครับชาวบ้านโนนเมืองร้องขอมีส่วนร่วมเพราะว่าเป็นที่ตั้งของเกาะลี้ลับก็คือคำชะโนดแห่งนี้ครับและก็มีการยื่นต่อท่านนายอำเภอนะครับก็คือนายกองตรีณัฐเดชมุลาลีนายอำเภอมีข้อเรียกร้องด้วยกัน4ข้อนะครับข้อที่1คือ เป็นสิทธิชุมชนขั้นพื้นฐานของพลเมืองที่จะพึงมีอยู่ครับ 2. ขอสอบถามหรือขอตรวจสอบการทำงานของคณะกรรมการบริหารคำชะโนด 3. ให้มีการกำหนดหน้าที่ของเจ้าที่ในคำชะโนดเกี่ยวข้องกับ จุดคัดกรองพอจะยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบวิธีที่ดีกว่านี้ได้ไหมมีสติปัญญาที่จะคิดอะไรที่มันดีกว่านี้ได้หรือไม่ครับโดยผ่านและต้องผ่านความเห็นชอบจากชาวบ้านต้องผ่านการประชาคมจากหมู่บ้านด้วยครับ แล้วก็ข้อเรียกร้องข้อสุดท้ายข้อที่4ครับ กรณีที่เจ้าที่คุกคาม ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านบ้านโนนเมืองเพราะว่าเราทำตามหน้าที่ของผู้ช่วยเจ้าพนักงานหรือว่าคำสั่งผู้ใหญ่บ้าน ออกคำสั่งเราทำงานในพื้นที่ของวัดยังถูกเจ้าที่ตำรวจคุกคามซึ่งนายกองตรีณัฐเดชรับเรื่องของชาวบ้านเอาไว้ครับและก็จะนำไปพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการคำชะโนดอีกครั้งในเดือนหน้ายื่นเดือนตุลาก็เดือนหน้าก็คือเดือนพฤศจิกาครับถึงจะได้มีการนะครับพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าคำ ร้องดังกล่าวข้อเรียกร้องดังกล่าวนี้จะถูกต้องหรือไม่นะครับ โดยทางด้านตัวแทนชาวบ้านรายหนึ่งบอกว่าขณะนี้คำชะโนดเปลี่ยนแปลงไปมากครับ มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับที่ไหนมีเงินที่นั่นย่อมมีความแตกแยกครับเป็นธรรมชาติของสังคมมนุษย์เรานะครับ แต่ก่อนนี้ก็รู้รักสามัคคีกันดีเมื่อไหร่ที่ประชาคมมีเงิน มีงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องความแตกแยกก็ เกิดขึ้นนะครับ เงินตกถูกหินหินก็แตกครับนะฮะ <laughs> บอกว่ามีเรื่องของผลประโยชน์นี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเจ้าที่คณะทำงานหลังจากมีการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด -19 นะครับทางคณะกรรมการคำชะโนดได้มีการจัดตั้งจุดคัดกรองเพื่อให้คนที่เข้าไปกราบสักการะ ปู่ศรีสุโธ มีการจองแบบออนไลน์และก็แบบจองแบบออฟไลน์นะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันเพื่อเป็นการป้องกันตามมาตรการแต่ตอนนี้กลับมีการจ่ายเงินตั้งแต่100บาทถึง500บาทเพื่อลัดคิวครับเข้าไปกราบสักการะด้านในครับโดยจะมีเจ้าที่บางรายเดินหารถบัสและก็เสนอว่าหากจ่าย500บาทต่อคันสามารถที่จะลัดคิวเข้ากราบสักการะ ปู่ศรีสุโธครับคำชะโนดได้เลยไม่ต้องรอคิวครับแล้วหากเป็นนักท่องเที่ยวที่มาแบบรถตู้หรือว่าคนทั่วไปก็คิวละ 100-200 บาทโดยไม่ต้องต่อคิวให้นานเช่นกันครับโอ้ มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะมี คอมมิชชั่นด้วยขนาดนั้นเลยนะครับแสดงว่าคนต้องไปเยอะมากนะครับ ไปเยอะมากครับถึงขนาดว่ามีคนจ่ายเงินค่าลัดคิวครับ เหมือนกับแต่ก่อนนี้เวลาที่เราดูหนังสมัยผมเด็กนะครับดูหนังที่โรงหนังอุบลนะครับดูหนังที่เฉลิมวัฒนานะครับถ้าเผื่อหนังดังๆนะครับคนดูเยอะๆเขาจะมีการซื้อตั๋วผีมีคนไปซื้อตั๋วไว้ล่วงหน้าแล้วเขามาขายต่อในราคาที่แพงขึ้นครับเขาเรียกว่าตั๋วผีครับแต่ก่อนนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะคนนิยมชอบดูหนังครับต่อคิวยาวนี่ผมจำได้หนังเรื่องแผลเก่าสรพงษ์ชาตรีและก็นันทนาบุญหลงนะครับมีการจองคิวตั้งแต่หน้าโรงหนังอุบลมาถึงหน้าวัดทุ่งศรีเมืองครับยืนต่อคิวซื้อครับยุคนั้นรู้ว่าหนังเรื่องอินทรีทองแบบนี้ครับโอ้ยครับ เพราะว่ามิตรชัยบัญชานี่คือตกเครื่องบินตายนี่ครับคนไปแห่ซื้อตั๋วจองตั๋วครับแล้วก็ร้องห่มร้องไห้กันนะครับ อันนี้คล้ายๆกันเลยครับผม นอกจากนี้ยังมีเรื่องของผลประโยชน์เก็บเงินจากแผงขายลอตเตอรี่ครับหมากพลูแล้วก็ลานจอดรถด้วยเพราะว่าเจ้าที่อพปรนะครับแล้วก็ชรบ ที่ดูแลลานจอดรถก็ถูกเจ้าที่ตำรวจ ไล่ไม่ให้ทำหน้าที่ด้วยครับทางชาวบ้านเองก็อยากจะให้ทางนายอำเภอเปลี่ยนคณะกรรมการคำชะโนดที่เป็นผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชุดปัจจุบันที่เป็นอยู่เนื่องจากว่าเขาเหล่านี้ครับกินเงินเดือนของภาครัฐอยู่แล้วครับและต้องมารับเงินเดือนจากคำชะโนดอีกวันละ350 บาทที่สำคัญคณะกรรมการของและก็ที่สำคัญคือกรรมการของชาวบ้านบ้านโนนเมืองครับซึ่งเป็นเจ้าที่พื้นที่ที่มีส่วนร่วมมีเป็นกรรมการเพียงแค่5คนเท่านั้นครับนี่อยากให้เปลี่ยนแปลงกรรมการชุดใหม่ครับ ในขณะที่ทางด้านนางสุตตาสมบุญครับอายุ75ปีเป็นชาวบ้านโนนเมืองเปิดเผยบอกว่านะครับ เปิดเผยบอกว่าตนเองนี่เป็นแม่ค้าที่คำชะโนดแต่ก่อนนี้พอมีรายได้ ได้กินได้ใช้พอได้ซื้อปลาป่นกินนะครับ หลับขมต้มแซ่บพอได้มีเงินซื้อกินอยู่คุณพ่อเอ่ยนะครับหลับก้อยซอยแซ่ว่าซั่นแต่ตอนนี้ขายไม่ได้เลยเพราะมีแม่ค้าจากที่อื่นมาเยอะมาก อยากจะเรียกร้องสิทธิ์ของชาวบ้านที่พอจะได้ประโยชน์จากการดูแลคำชะโนดด้วยอยากจะให้โละกรรมการคำชะโนดที่เป็นผู้ใหญ่บ้านออกทั้งหมดครับ บรรดาผู้ใหญ่บ้านที่เป็นกรรมการคำชะโนดนี่แต่เช้านี่ของ ในเช้าของแต่ละวันนี้จะรีบมาที่นี่เลยครับทำไมไม่ไปดูแลความสงบเรียบร้อยหรือว่า ถามสารทุกข์สุขดิบของลูกบ้านในหมู่บ้านของตนเองบ้าง สิ่งที่พวกเราต้องการก็คืออยากจะให้ชาวบ้านโนนเมืองที่เป็นที่ตั้งของคำชะโนดมีส่วนร่วมในผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในคำชะโนดมากกว่านี้นี่นางสุตตาว่านะครับแต่ก่อนนี้ผมเคยเห็นนะฮะคำชะโนดนี่ก็เป็นเพียงแค่เกาะกลางน้ำนะครับไม่มีใครหัวซาแล้วครับจนกระทั่ง กระแสของ พญานาคมาแรงนะครับคนก็เข้าไปพัฒนาและก็อ้างสิทธิ์นะเป็นเจ้าของพื้นที่อยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้วยอยู่มาเป็นร้อยปีไม่เคยเรียกร้องครับแต่ว่าตอนนี้เงินทองเข้ามาก็ขอเรียกร้องส่วนร่วมในการบริหารจัดการครับทุกฝ่ายกระเฮียนกระหือรือครับอยากจะมีส่วนร่วมในการดูแลครับแต่ก่อนนี้ไม่เคยดูแลนะครับแต่ว่าพอเป็นธุรกิจและทุกคนก็แสวงหาเรียกว่าอยากจะมีส่วนร่วมเย็นอย่างมาเป็นจิตอาสาเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันทีครับ ในขณะที่ทางด้านนายอุทัยไพเราะครับคนนี้เป็นพราหมณ์พิธีในคำชะโนดก็เล่าเพิ่มเติมบอกว่าปัญหาที่คำชะโนดตอนนี้ก็มีด้วยกันหลายเรื่องคุณนพรอย่ามัวแต่แข่งกันแนะกันแหนคนนั้นคนนี้นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารบ้างนะครับมันมีหลายประเด็นเหมือนกันครับนี่ทางด้านพราหมณ์ว่านะครับก็มีเรื่องของผลประโยชน์อย่างที่คุณนพรว่านั่นแหละแล้วก็ทางอำเภอก็ยกเลิกประเพณีของที่นี่หลายอย่างอย่างเช่นเมื่อถึงเดือน6ต้องเปลี่ยนผ้าให้แก่ปู่ศรีสุโธนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีครับบุญสงกรานต์การจัดบุญบั้งไฟในเดือน6ก็ไม่มี นี่ผมมาอยู่ที่นี่นานกว่า50ปีแล้วนะคุณนพร ชาวบ้านเขาทำประเพณีมานานแล้ว ส่วนการทำพิธีจะมีพราหมณ์พานักท่องเที่ยวทำแต่ตอนนี้ทางอำเภอเป็นคนเลือกเองพราหมณ์ในหมู่บ้านไม่ได้ทำแล้วครับมีแต่ผู้ใหญ่บ้านใส่ชุดเขียวพาทำพิธีแล้วก็บังคับให้บริจาคเงินลงตู้ด้วยนะครับโอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะ แม่ ในส่วนของคณะกรรมการคำชะโนดชาวบ้านก็อยากจะให้เปลี่ยนกรรมการที่เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้างเพราะว่าตอนนี้เอาผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้ช่วยใน14หมู่บ้านในตำบลบ้านม่วงมาเป็นกรรมการคำชะโนดเขาก็มีเงินเดือนอยู่แล้วและต้องมารับเงินอีกวันละ350บาททำไมไม่เจือจานแบ่งปันให้แก่ชาวบ้านบ้างตัวเองก็มีเงินเดือนอยู่แล้วนะครับยังมารับ2ทางรับ2เด้งอีกแม่ทำไมไม่เอาชาวบ้านในโนนเมืองนี่เข้าไปร่วมหรือว่าชาวบ้านมันเป็นยังไงไม่มีความรู้ความสามารถหรืออย่างไรมีเฉพาะความรู้ความสามารถเฉพาะผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยเท่านั้นเหรอนะครับหรือว่าถ้าผู้ใหญ่รับทางนี้ก็เสียสละเงินผู้ใหญ่บ้านให้แก่ชาวบ้านไม่ละมารับทางนี้ทางเดียวแบบนี้ครับ แม่แต่ก่อนเขาบอกเราบอกว่าจะเอาผู้ใหญ่บ้านมาเป็นแค่ที่ปรึกษาเท่านั้นทำไปทำมากลายเป็นกรรมการทั้งหมดเลยนะครับแล้วชาวบ้านเป็นตัวแทนเพียงแค่5คนปัดโธ่นะครับ ทั้งหมดมานี้เขาไม่ได้พูดหรอกครับผมพูดเองครับ <laughs> แต่ตอนนี้พวกเขาไม่ออกแล้วเพราะว่าเห็นผลประโยชน์ครับอยากจะให้นายอำเภอหรือว่าผู้ว่านะครับพิจารณาในการตั้งจุดคัดกรองจองคิวพอจะยกเลิกได้ไหมเพราะว่าสถานการณ์บางเบาแล้วไอ้เรื่องโควิด -19 น่ะและก็อยากให้มาตรวจสอบในการบริหารของคณะกรรมการคำชะโนดว่าโปร่งใสเหมือนศีรษะหรือไม่แม้ศีรษะนี่ใสหัวโป้งเหน่งเลยนะครับแต่ว่าบริหารนี่โปร่งใสเหมือนศีรษะหรือไม่ครับ นี่อยากให้ ทางด้านคุณอุทัยนะฮะคุณอุทัยนี่ก็คือเป็นพราหมณ์พิธีในคำชะโนดครับอุทัยไพเราะแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยจะไพเราะแล้วครับผมเพราะว่าสูญเสียสิ่งที่เคยได้นะบทบาทที่เคยมีครับ แต่ละคนก็ล้วนแต่ทำงานด้วยจิตอาสานะครับแต่ว่าจิตอาสาก็มีข้อจำกัดของการทำงานมันก็ต้องมีค่าตอบแทนตามมาบ้างครับผม พูดแล้วก็สงสารนะผมสงสารน้ำตาจะไหลแล้วตอนนี้ครับผมนะฮะ ทีนี้ถ้าเผื่อใครนะครับที่อยากจะมีบ้านวันนี้ครับไปที่นี่เลยครับทางด้านเจริญทรัพย์ตอนนี้เขาเองก็เจริญทรัพย์นะครับมีข่าวดีมาแจ้งครับ เจริญทรัพย์ตอนนี้เขาจะมีเจริญทรัพย์14และก็เจริญทรัพย์12นะครับ และก็รวมทั้งเจริญทรัพย์โมเดิร์น สิ่งที่เป็นข่าวดีก็คือว่า <coughs> เจริญทรัพย์ โมเดิร์นนะครับตอนนี้เขาจะมีโมเดิร์น1อยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแหย่ทั้งหมด125หลังและก็โมเดิร์น2ที่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยมนะครับแล้วก็โมเดิร์น3ก็คือที่บ้านจันทร์ครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้มีการจับจองแล้วนะครับมีเปิดให้มีการจับจองแล้วเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าหลังคาทรงปั้นหยานะครับเป็นสีเทาเข้มเลยครับ และก็สวยเหมือนกันเป็นสไตล์โมเดิร์น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องครัว1ห้องอาหาร1ห้องรับแขกแล้วก็มีห้องซักล้างด้วยและก็มีที่จอดรถ2คันคู่2คันเลยนะครับและซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับหรือว่าจะเป็นถังน้ำแกรนิตต่างๆนำติดตั้งปลั๊กกลาพร้อมความปลอดภัยเครื่องปรับอากาศต่างๆนะครับพร้อมครับถ้าเผื่อใครที่จองนะครับในส่วนของ <coughs> ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์น2ซอยรุ่งโรจน์และก็ทางด้านโมเดิร์น3ที่บ้านจันทร์แต่ว่าที่ข่าวดีมากกว่านั้นก็คือว่านะครับ ทางด้านเจริญทรัพย์ โครงการ12ครับตอนนี้คุณเกตแจ้งข่าวมานะครับบอกว่า ลดราคาให้หลังละ 150,000 บาทครับ แล้วอาจจะมีความแตกต่างแต่ละหลังนะครับเรียกว่า 120,000 130,000 140,000 150,000 พูดง่ายๆว่าตอนนี้ลดราคาให้สูงสุดถึง 150,000 บาทครับ กับโครงการเจริญทรัพย์โครงการ12นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีเหลืออยู่บ้างประมาณ10กว่าหลังครับประมาณ10กว่าหลังนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปติดต่อสอบถามได้กับคุณสุนันท์นะครับซื้อวันนี้ลดทันทีครับนะฮะลดทันทีครับ โดยติดต่อหาคุณสุนันท์ครับหมายเลขโทรศัพท์คือ 0856321118 0856321118 โครงการเจริญทรัพย์12นะครับ ลดราคาหลังละนะครับนี่ฮะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำมันสไตล์ เขาเรียกว่าเป็นหลังคาทรงปัญญาแต่ว่าตัวบ้านนี่แบบบ้านนี่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยติดต่อได้เลยนะครับเป็นข่าวดีครับลดสูงสุดถึงหลังละ 150,000 บาทครับติดต่อหาคุณสนันด่วนนะครับย้ำอีกนิดหนึ่งคือหมายเลขโทรศัพท์คือ 0856321118 นะครับกับทางด้านเจริญทรัพย์โครงการ12ครับซึ่งตั้งอยู่ที่ซอยชยางกูล 44-2 นี้จะมีป้ายบอกแจ้งเป็นระยะระยะไปนะครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับ ตอนนี้ทางด้าน Isuzu เองเขาก็มีแคมเปญมาเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือ เขามีการเพิ่มเรียกว่า คือพูดง่ายว่าเพิ่มรุ่นเข้ามาอีกทีนี้ครับเป็น Space Cab S 1.9 นะครับเป็น Space Cab 1.9 S แล้วก็มีตัว 4 Cab 1.9 S ครับตัว Space Cab ก็คือมีกระบะแคปตัว4ประตูและก็ตัว 4 Cab นี่ก็คือ4ประตูแต่ว่าเป็นเพิ่มรุ่นพิเศษขึ้นมาครับโดย โอ้โหสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมานี้สุดยอดจริงๆครับพอผมเอ่ยไปนักเลงรถแต่ละคนนี้จะ เรียกว่าอ้าปากทันทีเลยครับลองดูนะครับ ไม่คิดว่า Isuzu จะให้มากขนาดนี้ครับลองคิดดูนะครับมีการปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงใหม่ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็มาพร้อมกับระบบของความปลอดภัยแบบว่าจัดเต็มจัดหนักประหลัดบอกเลยครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกถ้าเผื่อเต็มแม็กนะครับ จำเลยนะฮะว่าถ้าเผื่อระบบเบรกนะครับถ้าเผื่อเต็ม max จะต้องมี 1 คือ ABS 2 ต้องมี EBD 3 ต้องมี BA ครับซึ่งแต่ก่อนนี้จะมีครบทั้ง 3 อย่างนี้จะต้องเป็นรถราคา2ล้าน3ล้านครับขึ้นไปถึงจะมีครับแต่ว่าปรากฏว่า Isuzu จัดลงให้ครับกับรุ่นใหม่ตัวนี้ครับเป็น Space Cab 1.9S Gear Auto แล้วก็ Cab 4 1.9S ครับจัดเต็มจัดหนักครับระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก EBE กระจายแรงเบรกและก็ BA ระบบช่วยเพิ่มแรงเบรกทำให้เบรกได้สั้นลงครับและก็มีความมั่นคงมากขึ้นครับและไม่พอนะครับยังมีระบบของการควบคุมการทรงตัว ESC เวลาเข้าโค้งแล้วก็มีระบบเวลาที่เราออกตัวบนทางลาดชันมีระบบ TCS ด้วยครับ แล้วก็โทษทีมีระบบ SAS ด้วยและขณะเดียวกันถ้าเผื่อเราขับลุยนะครับแล้วล้อหมุนฟรีอย่างเช่นจอดรถแล้วดินโคลนนะครับขับแล้วแปลว่ามันล้อหมุนฟรีเขามีระบบตัว TCS มาด้วยครับป้องกันล้อหมุนฟรีอีกต่างหากครับแล้วก็ยังมีพร้อมทั้งระบบของการตัดเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกก็คือ BOS แล้วก็รวมไปถึงระบบการแจ้ง เตือนไฟฉุกเฉินเบรกกระทันหันคือ ESS ครับทั้งหมดเหล่านี้นะครับอยู่ในรถกระบะ Isuzu D-Max ครับ2รุ่นปีนี้ครับรุ่น All New นี้ครับผม แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาอีกตัว ออปชันหนึ่งก็คือในส่วนของรุ่นหนึ่งก็คือ Space Cab 1.9S ทั้ง Space Cab และก็ Cab 4 Gear Auto ครับและไม่พอนะครับถ้าเผื่อออกรถนะครับให้ขับฟรีอีก3เดือนครับ ออกรถวันแรกครับวันที่ออกครับจ่ายเพียงแค่ 10,800 บาทขับฟรีอีก3เดือนครับ ติดต่อด่วนเลยครับทางด้านอิซูซุตังปักภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับนี่คือแคมเปญที่สุดยอดจริงๆครับเรียกว่าจัดเต็มจัดหนักประหลัดบอกเลยครับไปที่ทางด้านอิซูซุตังปักทั้ง4สาขา